สวัสดีครับผมกานี่ก็ช่อง GGMC วันนี้ก็พบผมเป็น episode ที่ 7 ของเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ที่จริง episode นี้ผมอัดมากี่รอบรู้ปะ นี่คือรอบที่ 3 ที่ผมอัด episode ที่ 7 ใช่รอบที่ 3 ผมอยากให้ภาพมันชัดผมก็เลยอัดหลายรอบ ซึ่งมันก็ คลิปนี้ไม่ชัดกว่าคลิปอื่นๆแหละเพราะผมอัดตั้ง3รอบอะ ผมลองนู่นลองนี่มาตั้ง3รอบและแต่ละคลิปก็แบบครึ่งชั่วโมงอะ เหนื่อย ผมแลกอันนี้ไปละคืออยู่ดีมันก็มาผมก็เลยมาแลก ก็ตอนแรกผมก็เลี้ยงเต่าไว้ตรงเนี้ยแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้แล้ว แล้วก็ผมก็เลยเอาไข่เต่าที่ได้อะไปเลี้ยงตรงนู้นอะตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวจะพาไปดูกัน แล้วผมได้ไข่เต่ามา2อันจากไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะผมได้ไข่เต่ามา2อันนะฟังดีผมได้อุ้ยมีเดวิน อุ้ยมีไอ้นี่ด้วย มีน้องเปอร์ด้วย ธนูผมจะพังแล้วผมไม่กล้าซ่าอะไรเนาะ เดี๋ยวต้องมีคนถามทำไมเบอร์รี่เยอะงั้นผมขออธิบายเป็นทีละอย่างทีละขั้นทีละตอนแล้วกัน มันจะมีอยู่ที่ตอนที่ผมไปได้ไอ้ไข่เต่ามาผมมีอยู่2อัน แล้วพอผมวางจากนั้นมันก็จะหลุด แล้วดูจำนวน NPC ผมหายนะ ทำให้ลูกธนูผมจะหมดแล้วผมไม่สามารถแลกลูกธนูได้ เดี๋ยวผมขอใช้บั๊กหนึ่ง
น้ำ กินน้ำเสื้อเปียก
วิลเลเจอร์หาย ทำให้ไอ้คนขายธนูผมก็หาย เนี่ยผมก็ต้องรอให้ลูก NPC ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะแต่มันจะเป็นเพราะตอนหลุดนั่นแหละ มันหลุดแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือ แล้วไข่เต่ามันก็หายไปอันนึงว่ะผมก็ได้ทับกิฟต์คืนมา1อันละ คือผมไม่ได้โปรมาไงอันนี้คือมันหายเพราะมันบั๊ก ผมก็เลยสามารถเอาคืนมาได้ก็ผมบอกแล้วแหละให้เปิดคำสั่งเอาไว้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแบบที่ผมเจออย่างเงี้ย ก็อยากเตือนไว้แล้วกันส่วนนี้เป็นฟาร์มเต่าที่ผมสร้างเสร็จเรียบร้อย ดูดีไหม ผมสร้างสักพักนึงเลยนะ ผมอยาก มี resource pack ที่มันในเนี่ย ทำให้กระจกมันดูดีกว่านี้กระจกที่มันแบบไม่ให้มันแบบติดๆกันอะพอมันติดๆกันปุ๊บมันจะเป็นกระจกบานเดียวกันเลยอะ นี่ไข่เต่า2ฟองที่ผม โปรมาหนึ่งอะไม่เรียกว่าโปรสิเรียกหยวนหยวนเรียกหยวนหยวนเนาะ กล่องผมเคลียร์แล้วมั้ง แตงโมเก็บไหมเก็บ ช่วงนี้ผมงก และ เดี๋ยวผมไปนอนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูฟาร์มซอมบี้แล้วกัน ฟาร์มซอมบี้ผมให้ดู episode ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดูผลผลิต หลังบ้านก็มีอะไรเปลี่ยนเหมือนกันนะอย่างเช่นตรงนี้ก็มีน้องปลาเพิ่มเข้ามาไม่รู้ทุกคนเห็นยังนะ เมื่อก่อนมันได้เรื่องโอเค ดูนี่ นี่คืออะไร นี่คือสวนของผมเอง ผมปลูกไว้ขาย NPC อ่ะ โอ้ธนูผมก็จะพังแล้ว เดี๋ยวต้องไป enchant ละ เดี๋ยวใจเย็น เรายังไม่ enchant ที เอาเป็นธนูปกติไปกัน เพราะเดี๋ยวเราก็จะมีลูกธนูกลับมา
เก็บแป๊บเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบนึง
ผมผลิตจากฟาร์มซอมบี้กัน ผมเข้าทาง advance แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเรื่อง นี่ผมกระจกไว้เพราะผมจะมาตกปลา ผมไม่กล้าตกรูนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ มีกระจกตรงนี้ แล้วก็ตกปลา คือถ้าเราจะตกปลา มันต้องมีบล็อกอะไรที่มันไม่ต้องมีบล็อกอุดอ่ะ มันต้องเป็นบล็อกที่มันไม่ใช่บล็อกปกติอ่ะ เช่นกระจก slab บันได stair trapdoor อะไรอย่างงี้ก็ได้ คือที่ผมไม่ตกตรงเนี้ยเพราะว่า นั่นแหละมันเป็นน้ำไหล และมันก็ชอบมี creeper มาว่ายเล่นตอนกลางคืน ใช่ มันว่ายขึ้นมาขึ้นลงขึ้นลงเงี้ย แล้วมันน่ากลัวมากเลย เดี๋ยวอาจจะ ตรงนี้ก็เป็นซอมบี้เหมือนเดิมแหละ เอาแบบประหยัดของเราไว้ก่อน แล้วดูผลผลิต ไหนก็เยอะวะ ผมว่าเยอะนะ ดูทองดิ คือเดี๋ยวผมค่อยเก็บไปแล้วกัน ผมขี้เกียจแล้วอะ ดูเวลผมดิ แล้วผมก็ขยันเอา dispenser มาวางเรียบร้อย ปกติผมไม่ขยันก็รู้นะ เดี๋ยวลงไป ไปละ เอาน้ำวางไหม วางก็ได้นะ มาแค่นี้แหละ ส่วนของในกล่องนี้ผมว่าผมน่าจะไม่ย้ายละ ขี้เกียจแล้วอะ ผมก็ทิ้งไว้เนี่ยแหละ สุดยอด ในกล่องนี้ไม่มีอะไรมั้ง ไปผมไปละ น่าจะมีแค่นี้แหละ ปิดประตูด้วย เหมืองเหรอ ผมไม่ได้ลงไปเลย เดี๋ยวพาไปดูตรงฟาร์ม sugar cane แล้วกัน ดีดนิ้วไหม ไม่ มันไม่ใช่ของช่องเรานะ เข้าใจไว้ด้วย อ้าวมีทางเดินลัดมาตรงนี้เองอ่ะอ้าวมันใกล้มากเลยอ่ะปกติผมก็อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมา อันนี้ผมว่าผมก็ไม่ได้ถางอะไรไปเยอะหรอกแต่ผมก็วาง sugar cane เพิ่มไปอีกนิดนึงละ เนี่ยผมก็ เอาวางเป็น slab บนแล้วผมขี้เกียจ ตรงนี้น้องเปอร์ก็ช่วยเราถางเพิ่มมาอีก ผมเหลือถางแค่ตรงนี้เอง ตรงเนี้ยไปถึงตรงเนี้ยชุบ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  creeper อีกสัก10ตัวก็น่าจะหมดละแล้วเดี๋ยวก็มาขุดเพิ่มต่อ เดี๋ยวผมว่างๆแล้วกันเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง และสิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอที่สุด เป็นสิ่งที่ผมดีใจมากเลย ผมไปล่อวัวมาจากอีก 200-300 บล็อกตรงนู้นอะฝั่งนู้นอะตรงฝั่งนู้นอะฝั่งนู้นอะตรงนั้นอะ ก็ผมก็ได้เลี้ยงวัวจำนวนหนึ่ง เดี๋ยวผมเตรียมฆ่า ก่อนเราจะฆ่าแล้วก็มาเลี้ยง
ลูกวัว เสีย
ก็แล้วผมก็ได้เลี้ยงวัวไว้ตัวหนึ่งคือมันก็เป็นวัวที่เหลืออยู่นั่นแหละ แต่อยู่ดีไก่มันก็เข้ามาอยู่กับวัวเฉยเลยผมก็ไม่เข้าใจแต่ก็ดีละได้ไก่เพิ่มมาอีกตัว แล้วผมก็ได้ซีฟักทองมาด้วยเป็นอะไรที่เจียมแมวมากผมไม่ได้ซีนะผมได้มาสั่งฟักทองเลยคือ พ่อค้าเร่ร่อนเอามาขายอะ ไปแลกกันสักหน่อยแล้วกันอย่ามานะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไม NPC ผมหายหรือเป็นเพราะผมหลุดตอนนั้นไม่รู้นะมันหายตอนผมหลุดอะ นี่ตัวนี้ผมแลกจนปลดล็อกขั้นนี้แล้ว เป็นขั้นที่ผมชอบมากที่สุดละ โอ้แล้วก็แลกแหวนนี้มาต่ออิงอ๋อ อาริเกโตอุจิเมเตะ ไปทำงาน ผมจะแลกต่อไปทำงานไปทำงานไปทำงาน ผมฝากไว้แถวนี้ได้ไหมมีบาเรลให้ยืมบอก เมื่อไหร่จะมีคนทำอาชีพนี้ให้ผม ไปดีกว่า NPC ขี้งก ไปเดี๋ยวผมแหมะไว้ตรงนี้แหละแหมะเรียกใช้คำว่าแหมะนะ เมืองสุดๆ ฝากไว้หน่อยแล้วกัน ไป น่าจะมีอัปเดตแค่นี้มั้งน่าจะแค่นี้แหละ งั้น คงไม่มีแล้วล่ะมีแค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวผมก็ไปถางพื้นที่ต่อเลย อ้าวเจ็บเลยไม่เซียนอุ้ยอย่าวางเล่น เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ไปขยายดีไหมเนี่ย ผมไปเก็บพืชพันธุ์ดีกว่า งั้นก็คงพูดว่าสำหรับ episode นี้ก็เพียงพอแค่นี้ สำหรับ EP นี้ โอเคงั้นสำหรับ episode นี้ก็ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็
กดดิ่ง
อย่าลืมบอกต่อกันด้วยนะครับ
ก็กดกระดิ่งด้วย
คือน้องผมมาเฝ้าดูผมทุกคลิปเลย